แม่เธอโทรตามแล้วเนี่ย กลับได้แล้วไป กลับยัง กลับยัง <laughs> แม่เธอโทรตามแล้วเนี่ย ไอ้ป๊าทำไงเนี่ย
เฮ้ยมานี่
ฮะ
ไม่
ไม่เหรอ แม่เธอโทรตามเนี่ย
จับจับจับ
กลับไหม กลับไหม แม่เธอโทรตามแล้วเนี่ย
ยามา
ไหน ไม่ยอมกลับเหรอ
ยัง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 ใช่เลย ยังยังยัง
ไปกลับกันเถอะไป ไป แม่เธอโทรตามแล้วเนี่ย แม่เธอโทรตามแล้วค่ะ เอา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  กลับกันเถอะ <laughs>
เอา บังให้ต่อยไหม
แม่เธอโทรตามแล้ว เอ้ยแม่เธอโทรตามเลย <laughs> กลับหรือเปล่า ไปกลับได้แล้วปะ ไม่ไม่อะไร
ก็มา
แม่เธอโทรตามแล้ว กลับเถอะ
จะได้กับมันไหมล่ะ
แม่เธอโทรตามแล้ว กลับเถอะ <laughs> กลับไหม อุ้ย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  <laughs> คุณแม่เธอโทรตามแล้ว เร็วๆเลย กลับบ้านกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับบ้านกันเลย กลับบ้านกันเลย กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม <laughs> กลับบ้านไหม จับจับ กลับบ้านไหม
มา ผมอยู่ฝั่งนี้
กลับบ้านกันเถอะ <laughs> ไปไหนล่ะ กลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน กลับบ้านเถอะ อ่ะกลับบ้านกันเถอะ ไม่คิดถึงคุณแม่เหรอ หืม
อะไรนะ
ไม่คิดถึงคุณแม่เหรอ
ดู
คุณแม่เธอ คุณแม่พวกเธอโทรตามแล้วเนี่ย
ทำไมพวกโทอะไรเดี๋ยวต่อยอ่ะ
อืม กลับบ้านเถอะป่ะ
เอ้า ไม่
ไม่อะไรล่ะ
จะจะ
ไม่จับ <laughs> กลับบ้านเถอะ
ไม่ เอา
อ๋อ
อะ